หัตถกรรมไม้ไผ่คุณภาพดี กีฬารักบี้โดดเด่น เน้นเทคโนโลยีหนังสั้น สร้างสรรค์โปงลางนาฏศิลป์ แดนดินถิ่นวัฒนธรรมกะเหรี่ยง โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองแปด บ้านโคกวัด หมู่ เก้า ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี โดยความร่วมมือของพ่อค้า ประชาชน ข้าราชการของอำเภอหนองหญ้าปล้อง มีแนวคิดเห็นตรงกันให้จัดตั้งขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ บนเนื้อที่สาธารณะ จำนวน ยี่สิบ ไร่ สอง งาน เก้าสิบหก ตารางวา โครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา มีดังต่อไปนี้ นายเฉลิมจำปาวิจิตร ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอัครพล สงวนยวง รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวอารีศรีแจ้ หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวจุฑารัตน์วันดี หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ นายธวัชศรีคนหนู หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นายทาแก้ว อินวงศกร หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างสรรค์ภูมิปัญญาสู่การเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงมาตรฐานสากล โรงเรียนหนองหญ้าปล้องวิทยา มีการใช้หญ้าปล้องโมเดล ในการขับเคลื่อนการบริหารงาน ดังนี้ หญ้าปล้องโมเดล Y Yield อ่อนน้อมถ่อมตน A Achievement ฝึกฝนมุ่งมั่น P Performance สร้างสรรค์สมรรถนะ L Learning เพิ่มทักษะการเรียนรู้ O Organization เคียงคู่องค์กรที่ดี N New Normal สู่วิถีชีวิตใหม่ และ G Globalization ภูมิใจในท้องถิ่น
รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจของพวกเราชาวนป ระดับโรงเรียน ผลงานแนวปฏิบัติที่ดีด้านการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท ในระดับดีมาก โครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ประเมินตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ เอส ซี คิว เอ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลชมเชย โรงเรียนพระราชทาน รางวัล ไอ ที เอ เป็นสถานศึกษาที่เข้าร่วมการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยมีผลคะแนน เก้าสิบเก้าจุดหกเก้า อยู่ในระดับ เอ เอ ระดับครูและผู้บริหาร บุคลากรครูของโรงเรียนหนองยะปล้องวิทยา ได้รับรางวัลเนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ นายสยามบุญประเสริฐ ครูดีศรีเมืองเพชร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูจุฑารัตน์วันดี ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครูลูกคิดเทพพิทักษ์ ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ครูยานภานีพรหมเรือง ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ครูปานระวีสายกฤษณะ ครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ครูสมคิดเติมพูน บุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ระดับนักเรียน นักกีฬารักบี้ฟุตบอลหญิงของโรงเรียนหนองยะปล้องวิทยา ได้แก่ นางสาวอรวรรณยกม่วง นางสาวพันดาวมีบำรุง นางสาวสาธินีสมใจเพ็ง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเยาวชนทีมชาติไทยอายุ สิบแปด ปี เข้าร่วมการแข่งขัน รายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่เมืองกาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ โรงเรียนหนองยะปล้องวิทยาได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันทั้งหมด สี่สิบสี่ รายการ มีผลการแข่งขันดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทอง ยี่สิบเจ็ด รายการ รางวัลระดับเหรียญเงิน สิบสอง รายการ รางวัลระดับเหรียญทองแดง ห้า รายการ และได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันระดับประเทศ เก้า รายการ รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมสำหรับเยาวชน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับพื้นที่จังหวัด จัดโดยสโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี จังหวัดเพชรบุรี มีนักเรียนที่เข้าร่วมแข่งขันดังนี้ เด็กหญิงอริสราโสมชมพู เด็กหญิงณัฐนรีคีรีบุตร และเด็กหญิงทิวาพรภูลสวัสดิ์ โดยมีครูผู้ฝึกซ้อมและควบคุมคือครูจินตนาบัวหลวง